สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะเพื่อนๆคะวันนี้เดี๋ยวจูจะพาเพื่อนๆออกจากบ้านแล้วก็ไปชมอุโมงค์ดอกคูณเสียงแคนกันเลยค่ะอุโมงค์ดอกคูณเสียงแคนนี้นะคะต้นคูณหรือต้นราชพฤกษ์เป็นต้นไม้ประจำเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะตอนนี้นะคะถนนเส้นนี้นะคะเรายังไม่ได้พาเพื่อนๆไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะเป็นถนนที่ติดอยู่กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าอุโมงค์นี้จะสวยขนาดไหนนะคะซึ่งดอกคูณจะออกบานสวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ คูณกันต่อเนื่องเลยนะคะถนนเส้นนี้สวยสวยงามมากค่ะ เขาจะออกเต็มทั้งสองข้างทางเลยนะคะ จะเป็นคล้ายๆกับอุโมงค์ดอกคูณเลยนะคะเป็นอุโมงค์ดอกคูณที่สวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็ทั้งสองข้างทางนะคะก็จะเหลืองอร่ามนะคะเหลืองอร่ามไปด้วยดอกคูณ ดอกคูณสวยๆช่อใหญ่ๆนะคะสีเหลืองสดๆแบบนี้นะคะเต็มต้นนะคะเต็มต้นทุกต้นเลยนะคะ แล้วก็คล้ายๆเป็นอุโมงค์เลยค่ะเส้นนี้ จะสวยงามมากๆค่ะ เส้นนี้จะยาวมากเลยนะคะปลูกดอกคูณไว้ยาวมากเป็นอุโมงค์สวยๆเป็นอุโมงค์สวยๆเลยละค่ะ อันนี้ถนนเส้นเดียวเลยนะคะ ถนนด้านหลังของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ จะสวยงามมากค่ะ เป็นอุโมงค์ที่สวยจริงๆเลยนะคะ เป็นอุโมงค์ที่สวยมากๆค่ะ